สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ร้อยร้านจานเด็ดค่ะมาอยู่ที่ตลาดใหม่นาเกลือแหมเจ๊มองหน้าอยากขายเสื้อผ้าให้ไง เจ๊เขาบอกว่าร้านมีร้านหนึ่งน้ำเต้าห้วยน้ำขิงน้ำอะไรมันอยู่ตรงไหนอะเจ๊
น้ำเต้า ข้างหน้าสงสัยเขามาตอนเช้า
อ๋อ <laughs> ทำไมเราต้องสงสัยด้วยอร่อยจริงปะ
อร่อยอร่อย ใช่เพราะว่ามาตอนเช้า
อันนี้หนูมาผิดที่ใช่ปะ
<laughs> ผิดเวลาไปนิดนึง
หนูมาตอนผิดเวลาไปนิดนึงมาซะเย็นแล้วค่ะท่านผู้ชม
ตอนเช้าแล้วขายดีด้วย
จริงปะ ฟรีเหรอเขาแจกฟรีเหรอทำไมขายดี
เขาแจก
เขาแจก
ถุง
ถุงกันแล้ว มอมอยอ่ะไปหาตามหาร้านเต้าหวยกันก่อนนางขายแต่เสื้อผ้านางบอกว่ามีตอนเช้า
ขายดีใช่
ใช่ไหมไปตามหากันค่ะผู้ชมอยู่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงไหน
เขาอยู่ทางนี้แหละค่ะ
นะไปทางนี้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวอ้อมไปดีกว่า ไปอันนี้ขายอะไรเนี่ยลืมถามนางขายแพงมะ10 20 30ลดแรกแจกแถงเฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ จริงค่ะ
เฮ้ย
10 บาททางนี้ค่ะ
10 บาท
อันนั้นไม่ใช่ค่ะ
ใครมีเอาจริงป่ะ
10 บาท
ใครมีลูกใครเหล่าเต้า <laughs> มาซื้อได้เสื้อผ้าเด็กอ่อนร้านเจ๊อะไรนะเจ๊ชื่ออะไรนะ บอกชื่อได้ป่ะ น้องคำปั้นค่ะหรือชื่อร้านน้องคำปั้นมาตามมาหาเอา เนาะว่าอยู่ตรงไหนป่ะ หมอมอยนานนี่ไงตัวละ10 บาทจริงของนางอ่ะ
สวยนะสวยนะนี่ไง10 บาททุกตัวเลยตรงเนี้ย
10 บาททุกตัว ไปตามหาร้านน้ำขิงกันเถอะ อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ขายแล้วเหรอเจ๊
ขายค่ะอันนี้อาชีพ
ทำไมมาขายอันนี้เสริมเหรอขายอะไรเนี่ย
หมูคำหวาน
หมูคำหวานขายแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
ขอชิมได้ปะ
ได้ อร่อยนะ
หมูคำหวาน นางเปลี่ยนตอนกลางวันขายก๋วยเตี๋ยวรวยไม่พอตอนเย็นขายอะไรนะ
หมูคำหวาน
ขายหมูคำหวานส่งลูกเรียนมารีวิทย์ เฮ้ยอร่อยเจ๊ขายเท่าไหร่อ่ะ
นะ
ขายเท่าไหร่เดี๋ยวไปคิด
ถ้าปกติขายอยู่40ชุดละ40 บาท
ชุดละ40 บาท มาเจอนางได้ตลาดใหม่ ตอนกลางวันขายก๋วยเตี๋ยวจริงป้าจะเจอไหมเนี่ยร้านน้ำเต้าหู้
นี่
นางกำลังขายเมามันเลยสวัสดีค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้ขายเวอร์จริงหรือเปล่าขายดีเวอร์เวอร์
เวอร์ ไม่จริงล่ะค่ะ
ไม่จริงเหรอเขาได้ยินข่าวว่าหม้อหมดหม้อไหหมดไหเงินไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหน <laughs> ก็เลยตามมาหาจริงไหมเจ๊ซื้อทุกบาทน่ะ
1 2 3
ดูท่าทางแล้ว
30 บาทค่ะ
เห็นไหม อันนี้ของใครคะ
ลูกค้า
ลูกค้าฝั่งนี้เหรอคะ ไม่เกี่ยวนางแบบว่าพลวันกับการนับสตางค์อ้าว ฉันอยู่ใกล้สตางค์เขาด้วยชื่อเจ๊อะไรนะคะ
เจ๊จริงค่ะ
เจ๊จีนเขาบอกว่าน้ำเต้าหงเต้าห้วยน้ำขิงที่นี่อร่อยมาก
ค่ะ
อะไรที่แบบว่าขายดีสุด
ก็ต้มนันหลักนะคะมีน้ำเต้าหู้กับเต้าหวยนะคะ
เต้าหู้เต้าหวย
จ้ะเธอจะมีเสริมน้ำเต้าหู้งา
ขาย
แล้วก็มันต้มขิงแล้วก็เฉาก๊วยรุ่นรวยพวกชาเขียวค่ะคือตัวเสริมค่ะ
ความแตกต่างที่ว่าน้ำขิงของเราไม่เหมือนที่ร้านอื่นนี้อยู่ตรงไหนคะเจ๊จิน
ความอร่อยค่ะ
เลิศ เจ๊ตอบคำเดียวคือจบเลยทำอร่อยคือทำอร่อยคือความแตกต่างจากร้านอื่นเอาอะไรคะ ชาเขียวชาเขียวเนี่ยเราจะพูดไปด้วยขายไปด้วยค่ะเพราะว่าร้านนี้นางแบบว่า ขายดีเวอร์จริงเห็นไหมแล้วก็บอกนางก็บอกว่าขายไม่ดีอันนี้เจ๊ขายเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ราคาคือมี5 บาทนะคะ
5 บาท
5 บาทเลย
ขายได้ทุนเหรอคะ5 บาท
5 บาทก็เฉพาะว่าให้นักเรียนเขากินได้นะคะ
อ๋อ
คือตั้งหลักคือมี5 บาทมี10 บาทเริ่มต้นนะคะแล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่งนะคะ
ก็มีเริ่มต้นอยู่ที่5 บาท
ใช่ค่ะ
มาแนะนำกันดีกว่าไอ้ที่เห็นตรงนี้นี่คืออะไรนะเจ๊
อันนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้งาดำ
น้ำเต้าหู้งาดำมีสรรพคุณไหมกินแล้วจะเป็นยังไงสวยปิ๊ง
สวยค่ะ
กินแล้วสวยเหมือนเจ๊ใช่ไหมผิวเนียนอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็มีแล้วก็มีอะไรอีกคะเห็นอยู่ตรงข้างหน้าสีขาวๆ
จะมีรสด้วยจ้ะ รสด้วยน้ำต้มรสด้วยจ้ะกินเพื่อสุขภาพนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ น้ำต้มลูกรวย
แก้หัวเข่าแก้ไข
อ๋อจ้ะ
ข้ออะไรค่ะ เป็นยาจีนนะจ๊ะ
อ๋อ
ตั้งใจทำนะคะนี่รุ่นนี้จะตั้งใจทำขึ้นมา
จ้ะ และไอ้ที่เห็นเขียวๆตรงนี้คืออะไรคะเจ๊
จะเป็นถั่วเขียวค่ะถั่วเขียว ถั่วเขียวนี่คือแก้ร้อนในนะจ๊ะแก้ร้อนในได้
จ้ะ
แล้วก็จะเฉาก๊วยค่ะ
รวมไปถึงที่ว่าอยู่หอ
อันนี้คือเต้าหวยเลยค่ะเต้า
เต้าหวยนี่คือสูตรต้นสำหรับเรานี่คือ
ค่ะจะมีน้ำขิงใส่ใช่ค่ะ
ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้จะ5 บาทนะคะใส่ปังกอชุดหนึ่งก็10 บาทค่ะ
อ๋อปลาต้องโกนางก็ทำเองค่ะ
ใช่ปังกอก็ทำเองคือจะเป็นชุดเลยค่ะ
อ๋อขายเป็นชุดอย่างนี้ได้
ถ้าใส่อย่างนี้ไปก็คือ10 บาทถ้าใครไม่เอาก็คือ5 บาทค่ะ
อ๋อขายแถมอันนี้ไปก็เป็นชุด10 บาทแต่ถ้ากินแต่เขาเพียวๆเนี่ย
5 บาท
5 บาทค่ะท่านผู้ชมขายดีแบบฝุดๆเลย สรรพคุณของน้ำขิงนี่คืออะไรเจ๊ทานแล้ว
ก
แก้อะไรได้บ้าง
็แก้ ไอแก้หวัดได้นะคะ
ช่วยได้
ใช่ค่ะช่วยได้
ขายยังไงบ้างคะขายเป็นถ้วยนี้ก็คือสามารถที่นั่งทานตรงนี้ได้หรือขายกลับบ้านได้
นั่งทานตรงโต๊ะก็ได้หรือจะเอากลับบ้านก็ได้นะคะ
ขายดีสุดคือเต้าหู้เต้าหวยลูกค้าบอกว่ายังไงบ้างพอทานร้านเราแล้ว
ใช่ค่ะ เขาก็ว่าอร่อยเต้าหู้หวย
ซื้อได้ค่ะเจ๊ซื้ออะไรคะ เขาก็บอกว่าอร่อย เจ๊มาซื้อทุกวันไหมคะ จริงป่ะทำไมถึงติดอกติดใจคะแม่ค้าแถมเหรอคะอร่อยอ๋อ มันอร่อยนี่เองอันนี้ถ้าจะขายอย่างนี้คือ
5 บาทจ้ะ
5 บาท
ใช่ค่ะสองถุง
พูดดีเข้าหน่อยทำเป็น2ถุงก็ท่านผู้ชมเพราะมันอร่อยอะเนาะ อย่างนี้ก็คือ5 บาท
ใช่ค่ะ
ใครที่แบบว่าชื่นชอบน้ำเต้าหู้แนะนำร้านเจ้จินเจ้จินอยู่ตรงส่วนไหนของตลาดใหม่จ๊ะ
ข้างหลังตลาดใหม่เลยค่ะตรงนี้เขาเรียกอะไรข้างหลังตลาดใหม่ตรงเขาขายเสื้อผ้านะหลังตลาดเลยค่ะ
เหรอ หลังตลาดก็จะเห็นเจ๊เลยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะขายตั้งนานแล้ว บ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะออกมาบ่าย 3
มาบ่าย 3จนถึง2 ทุ่มขายทุกวันไม่มีวันหยุดอยากรับนอกสถานที่เผื่อแบบว่ามีงานอยากจะเอาน้ำ เต้าหวยน้ำเต้าหู้ของร้านเจ๊ไปได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์อะไรจ๊ะ
0871303509ค่ะ
โฆษณาขายเสร็จแล้วอะไรจ๊ะ
เหมือนเดิมค่ะโอเค
เหมือนเดิมค่ะอุ้ยเขามีน้ำเหมือนเดิมด้วยค่ะท่านผู้ชม
ชาเขียวค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้ใส่เครื่องปรุงนู่นนี่นั่นนี้ยังไงอะเจ๊
ก็คือเป็นชาเขียวนะคะ ก็คือว่าเขาใส่ทุกอย่างใช่ไหมก็20 บาทนะคะ
อ๋อ
จะมีเป็ดก๊วยใส่ลงไปด้วยนะคะอร่อยมาก
เขาบอกว่าที่นี่เขาแบบขายเพื่อสุขภาพมากเลยเนาะทุกอย่างเพื่อสุขภาพอ๋อก็เติมอันนี้ลงไป
ก็ชาเขียวนะคะนมสดจ้ะ
อ๋อเก๋ๆ20 บาทค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ใส่ได้หมดเลยมีแปะกงเป๊ะกล้วยถั่วแดง ใครที่แบบว่ารักสุขภาพแล้วว่าชื่นชอบน้ำขิงเนี่ยต้องร้านเจ้จินเลย
มันเริ่มของ
นี่
15
20 บาทเจ๊ทำให้หนูชิมหนึ่งอันได้ไหม
ได้ค่ะเอากินอะไรดีจ๊ะ
ที่แบบว่าขายดีสุดยอดของร้านนี่
กินน้ำขิงไหมคะ
น้ำขิง
ใส่มันนะคะ
ใส่มันถ้าอย่างนี้ทานอยู่ที่นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
15 บาทนะคะ
15 บาทค่ะท่านผู้ชม
ท่านหวานไหมจ๊ะ
ไม่หวานค่ะ อ๋อฟึบ
ร้อนๆเลยค่ะ
อันนี้คือเรียบร้อย
น้ำขิงนะคะ
น้ำขิงอันนี้อยู่ที่ชามเท่าไหร่คะ
15จ้ะ
15 บาทค่ะท่านผู้ชมเอาล่ะลูกค้าแบบมาตรึมร้านมากเดี๋ยวจะแอบไปชิม
เจ๊จ๋า
อ่ะแอบสลิงวางไว้ก่อน
เป็ดกล้วยหนึ่งถุงใส่น้ำขิงนะคะ
เดี๋ยวรอจังหวะนางก่อน
เป็ดกล้วยน้ำขิงนะคะเอาอะไรจ๊ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมใครที่ชอบเต้าหู้เต้าหวย
พี่ปู รวมเป็ดก็ 20 บาท
นู่นนี่นั่นน้ำถั่วดำใครที่แบบว่ารักสุขภาพเริ่มต้นที่5 บาทมาที่ตลาดใหม่นาเกลือได้จะเปิดทุกวันตั้งแต่บ่าย 3ถึง2 ทุ่มเนาะหาร้านเจ้จินได้ถามคนแถวนี้เขารู้จักนาง
ใช่
นางดังมากนางพูดดังค่ะไม่ใช่อะไร <laughs> เมาส์ร้านนี้อร่อยจริงโดยเฉพาะเต้าหู้เอาละค่ะมาทำท่าร้อยล้านจานเด็ดทิ้งท้ายรายการหน่อยค่ะแป๊บนึงนะคะพร้อมกันนะคะร้อยล้าน
ร้อยล้าน
จานเด็ด
จันเหล็ก
อ่ะ1 2 3ค่ะ
ร้อยล้านจันแหล่
แน่มาหาเจ้จินได้โทรกิ้งกลางได้รับนอกสถานที่ค่ะราคาเริ่มต้นแค่5 บาทเท่านั้นเองใครที่ชื่นชอบน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้น้ำขิงอุ้ยสารพัดน้ำที่แบบว่าเอาใจคนรักสุขภาพมาที่นี่ได้เนาะตลาดใหม่นาเกลือร้านเจ้จินจ้ะเดี๋ยวสำหรับเทปหน้าค่ะร้อยล้านจานเด็ดไปที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านปูบูติกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ